ผ่านวิกฤตโควิดค่ะ ซึ่งวันนี้ในช่วงบ่ายเราก็มีแขกรับเชิญที่น่าสนใจนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพหรือว่าอาหารคีโตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิตติยาเรืองวิชานะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจอาหารคีโตในกระบี่ค่ะ
ค่ะเอ่ออาชีพนี้เนี่ยเราสนใจได้ยังไงคะ หรือว่ามีจุดเริ่มต้นมายังไงคะ
เอ่อจุดเริ่มต้นแรกนะคะก็มาจากที่ต้องการลดความอ้วน ก่อนหน้านี้คืออ้วนมาก
ค่ะ อ้วนมากนี่คือน้ำหนักเท่าไหร่คะ
อ้วนมากก็คือเก้าสิบกว่ากิโล
ตอนนี้คะ
ตอนนี้เหลือแปดสิบค่ะ
อ๋อ
ค่ะอ่าก็เลยลองทานคลีนก็แล้วเอ่ออาหารเสริมก็แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่คงที่อะค่ะ หมายถึงว่า
มันไม่ตอบโจทย์
มันไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เลยเอ่อมาค้นพบอาหารคีโต
ค่ะ
แล้วก็เลยเลยเลยเริ่มทดลองทานดูก่อนค่ะ
ด้วยตนเองใช่ไหมคะ
ค่ะด้วยตนเองก่อนแรกๆก็อาจจะล้มเหลวครั้งสองครั้งค่ะแต่ก็เริ่มใหม่
ค่ะ
พอเริ่มใหม่ก็เราปรับตัวได้ร่างกายเราปรับได้ทีนี้เราโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วก็มีเพื่อนๆในกระบี่เนี่ยค่ะเอ่อในในในที่เป็นเพื่อนด้วยกันในเฟซบุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
อะค่ะเขาสนใจแล้วก็คือปกติบางบางท่านก็ทานอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อไม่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 หมายถึงว่าทานอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีเอ่อร้านที่จะขาย
สนใจ ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเราน่าจะทำอาหารคีโตส่งขายดู
ค่ะ เมื่อสักครู่พูดว่าเราเนี่ยเกิดความล้มเหลวในการที่จะทานอาหารคีโต มันมีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น
มีปัญ อ๋อผู้เริ่มต้นนะคะอันดับแรกก็คือมีปัญหาแน่นอนเพราะโดยสำหรับจอยนะคะเริ่มแรกเลยคืออาการปวดหัวเวียนหัวเขาเรียกว่าไข้คีโตค่ะคือร่างกายเรากำลังปรับปรับในกระบวนการที่จะใช้จะใช้น้ำตาลเป็นพลังงานใช่ไหมคะตอนนี้เขาจะดึงเริ่มใช้ไขมันที่เรามีในร่างกายค่ะเป็นพลังงานแทน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ คือโดยทั่วๆไปจะใช้น้ำตาล
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือปรับมาเป็นเอาไขมันส่วนเกินของเราอะออกมาใช้
ใช่ค่ะใช่แล้วก็จะมีอาการบางท่านก็เวียนหัวปวดศีรษะบางท่านมีไข้ต่ำๆแต่ไม่ถึง
ค่ะ อันนี้คือผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงค่ะผลข้างเคียง
ค่ะ อืม
ก็ก็สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็ร่างกายเริ่มเป็นปกติ
ค่ะ อืม แต่ว่าพอเรามีอาการแบบนี้เราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลตัวเองในส่วนของการดื่มเกลือค่ะดื่มเกลือแร่เพียงพอก็คือตัวนี้เลยเกลือชมพูตัวนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือของคีโตเหมือนกัน
ใช่ค่ะตัวนี้อ่าช่วยในระบบขับถ่ายด้วยแล้วก็ช่วยดูดดูดซึมสารอาหารใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เอ่อเวลาวิธีการดื่มเนี่ยค่ะ เราทำยังไงคะ
อ๋อของจอยนะคะจอยจะดื่มอ่าจิบวันละหนึ่งช้อนชาก็คือจิบเรื่อยๆค่ะ
เอ่อหนึ่งช้อนชาต่อน้ำเท่าไหร่คะ
ละลาย ต่อน้ำหนึ่งแก้วค่ะจิบเรื่อยๆระหว่างวันค่ะ
อ่าค่ะ อ่าก็คือสามารถดื่มแทนน้ำได้เลย แล้วก็ชดเชยเกลือแร่ที่เสียไปอืมค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ราคาแพงไหมคะ
ก็ จะสูง
เหมือนถ้าเป็นตัวเกลือเอ่อ
จะสูงกว่าเกลือ
ปกติทั่วไป
ที่เราใช้ปกติทั่วไปอยู่นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเกลือบริสุทธิ์อะค่ะไม่มีไม่มีการไม่มีสารเคมีใดๆไงค่ะ
ค่ะ อ่า โอเคค่ะแล้วพอพอมันอยู่ตัวแล้วเนี่ยทีนี้คือเราเอ่อต้องถามก่อนว่าอาหารคีโตเนี่ยคือเราทานได้ทุกอย่างไหมคะหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อห้ามหรือเปล่า
มีข้อห้ามเยอะค่ะ
ค่ะอย่างเช่น
อ่าอย่างเช่น อ่าไม่ทานผงชูรส
หนึ่งผงชูรสไม่มี
ไม่ทานแป้ง
ไม่มีแป้ง
ไม่ทานน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
น้ำตาลนี่รวมถึงน้ำตาลจากผลไม้ด้วยนะคะ
อืม
พอผลไม้ก็น้ำตาลเยอะ
โอเค
ใช่ค่ะ
แป้งน้ำตาลผงชูรสแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
น้ำตาล ผงชูรส หลักๆแค่นี้เลย คือจำง่ายๆคือหลักๆแค่นี้ แป้งคือ
แป้ง
ข้าว ขนมจีนเส้นต่างๆ
แล้วก็พวกขนมปัง
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเราไม่ทานแป้งเราเราร่างกายเราจะขาดแป้งไหมคะหรือว่ามีอะไรที่มาชดเชย
มันก็จะมีอย่างอื่นมาชดเชยจะเป็นของเอ่อแป้งอัลมอนด์แทนนะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนแป้งอัลมอนด์
แป้งอัลมอนด์คือหมายถึงว่าเอ่อเราสามารถทานถั่วอัลมอนด์หรือว่ายังไงคะ
ถั่วอัลมอนด์ค่ะถั่วอัลมอนด์ทานได้แต่ว่าในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากค่ะวันหนึ่งก็ประมาณสามสี่เม็ดก็พอ
อ่า ค่ะ อืมทานเข้าไปเพื่อที่จะให้มันชดเชยแป้งที่เราเสียไปค่ะแล้วในเรื่องของเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ เนื้อสัตว์ทานได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะไม่ห้ามเลย
ไม่ห้ามเลยแต่ว่าก็ต้อง
หมูติดมัน
อ่า
เอ่อ ปลาหมึกที่เขาบอกคอเลสเตอรอลสูงกุ้งนู่นนี่นั่นคือได้หมดเลย
ใช่ ได้หมดค่ะแต่ว่าก็ต้องดูร่างกายของเราด้วยว่า
ค่ะ
เหมือนกับจอยจอยอ้วนเยอะเราก็ต้องไม่เน้นหมูติดมันเยอะไปเราก็เน้นเป็นไก่
อืม ค่ะ
ไก่ปลากุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเอ่อในเรื่องของการเอ่อเหมือนคีโตเนี่ยกับอาหารทั่วๆไปข้อแตกต่างมันแตกต่างกันมากไหมคะ
แตกต่างกันมากไหมจอยว่า ไม่ไม่มากนะคะแค่เราเปลี่ยนวัดวัดวัตถุดิบในการปรุงเครื่องปรุงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เครื่องปรุงแล้วก็ เอิ่มวัตถุดิบเนื้อสัตว์อะไรต่างๆก็ทานได้ปกติหมดเลย
ก็คือซื้อได้ถ้าเกิดเป็นแบบพวกพวกวัตถุดิบเนื้อสัตว์ก็ซื้อได้ตามร้านทั่วไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวัตถุดิบของคีโตอะค่ะสามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายไหมคะในกระบี่
ใช่ค่ะทั่วไป วัตถุดิบ ในคีโตในกระบี่ก็จะมีคีโตเฮาส์นะคะ
ค่ะ
คีโตเฮาส์กระบี่หรือไม่ก็ใน Shopee Lazada มีหมดค่ะ
อืมอ๋อก็สามารถที่จะสั่งได้
เดี๋ยวนี้มีตัวแทนขายเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องเอ่ออาชีพกันสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่คุณจะบอกว่าเอ่อคือทานเองเสร็จแล้วทีนี้มีเพื่อนๆในกลุ่มติดตามแล้วก็หาที่ทานไม่ได้
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียนี้ขึ้นมา แรกๆเราอ่านำขายเนี่ยเราเอาอะไรไปขายคะ
เราเอาอะไรไปขายเริ่มแรกคือจะเป็นอ่าแม่ค้าขายข้าวอยู่แล้ว
ค่ะ
มีร้านอาหารของตัวเองอยู่แล้วก็เลยเอ่อลูกค้าส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำอาหารอร่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยเราทำทำเองค่ะทำเองอยู่แล้วแล้วก็
ทำเองใช่ไหมคะอ๋อ
ของเราน่ากินคือของจอยจะเปลี่ยนเมนูทุกสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
เมนูแต่ละเมนูก็จะผสมต้มมั่งนึ่งมั่งย่างมั่งเพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อใช่ค่ะ
เบื่ออา ค่ะแล้วทีนี้ในพวกของอ่าน้ำตาลเกลือพวกนี้ก็คือต้องเป็นคีโตเหมือนกันอย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะใช่อันนี้คือเป็น
ค่ะ
erythritol นะคะสารให้ความหวาน
ค่ะ
ใช้แทนน้ำตาลที่เราใช้อยู่ก็หวานปกติ
อืม
หวานปกติเลยอันนี้แล้วก็มีสตีเวียคือหญ้าหวานตัวนี้
ค่ะ อืมหญ้าหวาน
หญ้าหวานก็จะหวานปลายลิ้นนิดนึงเหมาะสำหรับชงชงเครื่องดื่ม
ค่ะ อา
ค่ะ ส่วนตัวเคล็ดลับจอยจะใช้ erythritol ในการทำอาหารค่ะเพราะว่ารสชาติจะไม่หวานเยอะเกินไปจะไม่ขมปลายลิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เอ่อในเรื่องของตัวอื่นนะคะองค์ประกอบก็ถ้าสมมติว่าอยากจะทานพวกหมี่สปาเกตตีนู่นนี่นั่นเราสามารถทานได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เอาอันดับแรกนะคะเส้นบุกค่ะบุกเส้นแก้ว
อา อันนี้เป็นบุกเส้นเมื่อกี้เป็นบุกข้าว
เส้น ใช่ บุกข้าวอันนี้เป็นเส้นแก้ว
อา ค่ะ
อันนี้ใช้แทนวุ้นเส้นค่ะ
อืมค่ะ
ใช้แทนวุ้นเส้นแต่ว่าวิธีทำมันจะยากนิดนึงยากกว่าวุ้นเส้นนิดนึงวุ้นเส้นคือแช่น้ำแล้วเราก็ปรุงได้เลย
ค่ะ แล้วอันเนี้ยคะ
อันนี้ขอบอกเคล็ดลับนะคะ <laughs> ก็คือแช่เบกกิ้งโซดาเหมือนกันสิบนาทีค่ะล้างน้ำให้สะอาดสามสี่ครั้งแล้วก็จะผัดต้มลวกก็
อืมค่ะ แล้วแต่เลยอืม
ได้หมดแต่ว่าต้องใช้เวลานานกว่าวุ้นเส้นนะคะ
เพราะว่าวุ้นเส้นพอแบบโดนน้ำมันโดนความร้อนแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วแต่อันเนี้ย
นิดนึง ใช่ค่ะ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง
แล้วมันจะแบบเหมือนวุ้นเส้นเนี่ยปกติมันก็ต้องมีเคล็ดลับคือมันบางทีมันจะติด
ค่ะ
กันใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันไหมคะ
ไม่ติดค่ะอันนี้จะเป็นเส้นต่อเส้น
อืมค่ะแล้วทีนี้อ่ามาถึงเรื่องของสปาเกตตีบ้าง
สปาเกตตี้อันนี้จะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะเป็นบุกไฟเบอร์อันนี้อร่อยค่ะ
ก็บุกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็ทำเมนูสปาเกตตีได้ปกติแต่แค่เปลี่ยนเส้นมาเป็นของตัวคีโตเท่านั้น
ปกติ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะทำได้ทุกเมนูแค่เราเปลี่ยนวัตถุดิบในการใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วในส่วนของราคาความแตกต่างกันมากไหมคะ
ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ
อืมเพราะว่าคือมันทำมาจากธรรมชาติแล้วก็
แต่ว่า ใช่ค่ะ
ให้อ่าสารอาหารของคีโตโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนู้นนะคะ
ตัวนุยตัวนี้นะคะอร่อยเหมือนกันใช้แทนเส้นหมี่ขาวหมี่ขาวที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
อืม ค่ะถ้าบ้านเราเรียกมีหุ้นอ่า
อันนี้ มีหุ้นใช่อันนี้คือตอบโจทย์มากเป็นกินกับขนมเป็นแทนเส้นขนมจีนก็อร่อยค่ะ
ค่ะ อ่าสมมุติว่าทำเป็นแบบว่าเส้นหมี่แกงปู
อันนี้ง่ายนิดเดียว ใช่ค่ะอันนี้เลยเหมือนกันเลยแล้วก็รสชาติแบบนิ่มกว่าด้วยอร่อยค่ะตัวนี้ง่ายง่ายนิดเดียวคือลวกน้ำร้อนแป๊บเดียวได้เลยไม่ต้องแช่
เอาอันนี้ได้อ่า ค่ะ ค่ะ แล้ว ก็ได้เลยค่ะอ่าทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการทอดก็คือน้ำมันก็จะต้องเป็นของคีโตแต่ว่าในเรื่องของผักเนี่ยค่ะมีการแบบเออผักนี้ได้ผักนี้ไม่ได้อะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าผักจะเป็นผักใบเขียวได้ทุกชนิดนะคะส่วนผักที่เป็นหัวหัวไชเท้าเผือกมันเราก็ไม่กิน
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าในนั้นจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่เยอะค่ะ
อ๋อค่ะเผือกมันหัวไชเท้าแครอทได้
ใช่ค่ะ แครอทในปริมาณที่ไม่เยอะค่ะสักสองสามชิ้นก็พอ
อืมค่ะทีนี้แล้วเอ่อในส่วนของผลไม้อะค่ะผลไม้นี่ได้ได้บ้างไหมหรือว่า
ผลไม้จะเป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะสตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ได้แต่ว่าแค่สามสี่ลูกค่ะแต่ต่อวัน
อืม ค่ะ อืมคือกินเป็นกิโลไม่ได้ <laughs> ไม่สามารถทานเป็นกิโลได้แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งข้างหน้านี่คืออะไรคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ อันนี้จะเป็นโกโก้ค่ะอันนี้สำหรับสายชอบน้ำหวานเนาะ
อืม
อันนี้ช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยเป็นโกโก้แท้ค่ะ
ค่ะ อืม
เราใช้ง่ายๆคือถ้าไปคาเฟ่อย่างเงี้ยเราอยากกินโกโก้ก็เอาอันนี้ยื่นให้พนักงาน
ค่ะ อ่า
ตัวนี้สองซอง
แล้วให้เขาชงให้
ใช่ให้ชงให้แค่นั้นค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเหมือนกาแฟล่ะคะส่วนคนที่ดื่มกาแฟหรือว่าดื่มชาอย่างเงี้ยค่ะมีมีตัวกาแฟ
กาแฟ มีค่ะมีมีเหมือนกันใช่ค่ะมี
มีกาแฟคีโตด้วย มีชาคีโตด้วย
เอ่อมีกาแฟคีโตหาซื้อได้ตามทั่วไปเลยค่ะมีหลายตัวมากอันนี้ก็ใน
ค่ะ อืม
Google search ได้เลย
ค่ะแล้วเหมือนใครที่แบบว่าทานนมอะไรพวกนี้อะคะมันสามารถทานได้ไหม
นมเราจะทานนมเป็นนมอัลมอนด์ค่ะแล้วก็นมพิคาชิโอได้
อืม ค่ะ
เอามาใช้ชงในในน้ำดื่มก็ได้นะคะของจอยจอยจะใช้นมถ้าทำต้มยำจอยจะใช้นมแทนกะทิ
อืม ค่ะ
ในการทำมันจะหอม
ต้มยำใช้นมแทน
ต้มยำต้มยำกุ้งน้ำข้น
หมายถึงว่าคือไม่ไม่ใช่กะทิเลยหรือว่ามีส่วนผสมคะ
ไม่เออ เราเอ่อปกติต้มยำกุ้งน้ำข้นจะใช้นมสดใช่ไหมคะนมนมสดใช้เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้นมอัลมอนด์แทน
ใช่ค่ะ อ่า อ๋อมันก็จะมีกลิ่นหอมมาอีกอืมอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่นำมาใช้โดยเบื้องต้นสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการที่จะทานอาหารคีโต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะเอ่อไปหาซื้อทานกันได้ แต่ว่าอย่างที่คุณจอยบอกว่าเอ่อในเรื่องของการทานแรกๆเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงก็คืออาจจะมีเวียนหัวบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันมีการปรับใช้เอ่อจากน้ำตาลมาเป็นไขมัน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อพอทานไปแล้วก็ต้องลองดูอาการสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะว่าร่างกายเรารับไหวไหม
ถ้าเกิดจะติดตามเพจหรือว่าจะเข้าไปให้ให้คำปรึกษาเนี่ยเข้าไปได้ที่ไหนคะ
ค่ะใน Facebook นะคะของจอยคือ เค ซี Martini นะคะหรือไม่ก็ในเพจโคขี้ร้องสองค่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูได้
อ่าวันนี้คุณจอยนำเมนูอะไรมาให้เราได้ได้ชมกันคะ
วันนี้นะคะเมนูของคนไทยเลยค่ะเป็นข้าวผัด
ค่ะ
เราใช้บุกค่ะข้าวผัดกุนเชียง กุนเชียงไก่คีโตนะคะ
อืมกินแบบว่า <laughs> กินมาเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นกับไก่ทอดตรงนี้ไก่ทอดนี้จอยจะใช้แป้งแป้งของคีโตทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะให้ความกรอบไม่เหมือนกับเอ่อแป้งแป้งทั่วไปแป้งทอดกรอบทั่วไปแต่ว่าทดแทนกันได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนเวลาแบบบางคนเนี่ยเขาชอบทานพวกพริกน้ำปลาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
พริกน้ำปลาทำเองได้ค่ะเพราะว่ามีน้ำปลาน้ำปลาทั่วไปก็คือใช้ได้เกือบเกือบทุกยี่ห้อค่ะเป็นให้เป็นน้ำปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราดูที่ฉลากว่าน้ำปลาแท้
ค่ะ อืมหรือว่าซีอิ๊ว
ก็ ใช่ค่ะซีอิ๊วซีอิ๊วก็จะมี
อืม
เอ่อซีอิ๊วออร์แกนิกอะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่า
ส่วนเครื่องปรุงนี้มีเยอะมากค่ะที่จะใช้ อยู่ที่ว่าเราถนัดตัวไหนตัวไหนที่ว่าเราปรุงแล้วอร่อย
ค่ะ อื
ค่ะ
มค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวผัด อ่าข้าวบุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนผสมก็จะมีไก่ ใช่ไหมคะ
ไก่ทอด
อ่าไก่ทอดแล้วก็อันนี้อะไรคะ
ไก่กุนเชียงไก่ค่ะ
กุนเชียงไก่แล้วก็ผักคะน้า
ผักคะน้ามีแครอทนิดเดียว
ค่ะ อืมก็อย่างที่บอกว่าแครอทเนี่ยได้ได้นิดนึงค่ะ
ตกแต่งสีสัน ใช่ค่ะ
มันสามารถเก็บไว้ได้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
หนึ่งสัปดาห์ค่ะใส่ในช่องฟรีซ
ค่ะอ๋อนี่หนึ่งสัปดาห์เลยเหรอคะฟรีซเอาไว้เลยแล้วก็เอามาเวฟปกติได้
ใช่ค่ะฟรีซเอาไว้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเมนูน้ำพริกอะไรพวกนี้อะค่ะมันจะต้องเหมือนเราเราจะมีกะปิต่างหากอีกไหมคะ
ใช่ค่ะมีมีกะปิมีกะปิคีโตหรือไม่ก็จะเป็นกะปิที่หาง่ายที่สุดก็คือตราชั่งมีตามบิ๊กซีโลตัส
อืม ค่ะ
เอ่อเซเว่นมีขายค่ะอันนี้คือหาหาง่ายใช่ค่ะ
อ่า ร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปค่ะ
แค่เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องปรุงนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะไม่ยุ่งยาก
ค่ะ อืม ถ้าเหมือนกะทิเราก็ทานได้ปกติ
กะทิทานได้แต่ทำนะอ่าทานน้ำมะพร้าวไม่ได้นะคะทานเนื้อได้น้ำมะพร้าวทานไม่ได้
อืม ทำไมคะ
ก็มันหวานนะคะมันมีความหวานอยู่
อ๋อ ก็คือมีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะมันก็คือมันถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่รักสุขภาพแล้วก็จะทานคีโตจริงๆอ่ะอาจจะต้องศึกษาลงลึกสักนิดนึงเพราะว่ามันจะมีอันไหนที่แบบว่าทานได้ทานไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าบางคนบางท่านเหมือนกับจอยไม่เคร่งมากอย่างเนี้ยก็แครอทบางบางท่านเคร่งก็จะไม่ทานเลยแต่เราก็ทานนิดทานหน่อยได้ค่ะตอนนี้ออเดอร์วันละประมาณยี่สิบสามสิบกล่องค่ะ
ค่ะ อืม นิดนึงค่ะ อืมมีออเดอร์เยอะอยู่
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียวคือในหนึ่งสัปดาห์ลูกค้าเอ้ยในหนึ่งวันลูกค้าได้เลือกได้เลยสิบสองเมนูจะเลือกกี่เมนูก็ได้กี่กล่องก็ได้ส่งให้หมด
ค่ะ อืมค่ะเราเรามีเมนูยื่นให้สิบสองสิบสองเมนูสิบสองเมนูนี้เราใช้กี่วันคะหรือว่าแบบ
ใช่ค่ะ หนึ่งเอ่อหกวันค่ะ
หกวันมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจคะ คือแบบว่าเมนูแนะนำของเราเลยเป็นแบบว่าเอ่อเมนูอร่อยที่ทุกคนต้องทานต้องสั่ง
มี อ๋อ ที่ทำบ่อยก็บ่อยมากก็จะเป็นเส้นแก้วอบวุ้นเส้น
ค่ะ ค่ะ
เอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะกุ้งอบเส้นแก้ว
อ่า
ใช่อันนี้ก็คือทำหลายครั้งมาก
เส้นแก้วกุ้งอบเส้นแก้วอ่ะโอเค
กุ้งเส้นใช่ใช้เส้นแก้วแทนวุ้นเส้นอ่า
ค่ะ
ข้าวผัดก็บ่อยค่ะเพราะว่า บางครั้งเอ่อลูกค้าให้ลูกทานบ้าง
ค่ะ
คนแก่ทานบ้างอันนี้คือไม่เผ็ด
อืม ค่ะ
ทานได้ทุกวัยใช่ค่ะ
นอกเหนือจากสิบสองเมนูถ้าเกิดว่าอยากจะทานเมนูอื่นๆสั่งคุณจอยได้ไหมคะ
สั่งได้ค่ะต้องออเดอร์ไว้ล่วงหน้าหนึ่งวัน
เอ่อ อ๋อก็คือเราจะได้เตรียมพวกวัตถุดิบในการที่จะทำแล้วปริมาณการสั่งอะคะถ้าสมมติว่าแบบไม่ใช่ในเมนูเนี่ยเราต้องสั่งกี่กล่อง
ใช่ค่ะ กล่องเดียวก็ส่งค่ะ
โอ้น่ารักมากนะคะอันนี้เผื่อว่าใครที่แบบว่าสนใจ แต่ว่าสิบสองเมนูหกวันนี้ก็ถือว่า แน่นแล้วนะ ในแต่ละวันแบบสามมื้อเนี่ยนั่งเลือกได้เลยใช่ไหมคะว่าใครเอออยากจะทานเมนูแบบว่าข้าวบ้างหมี่บ้างอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคทีนี้เอ่อถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะ เอ่อ ทำในเรื่องของอาชีพพวกนี้แล้วมีปัญหาค่ะคุณจอยมีคำแนะนำมีคำปรึกษาอะไรยังไงบ้างไหมคะพวกที่จะต้องมาทำอาชีพออนไลน์หรือว่าเปลี่ยนจากอาชีพหลักมาหาอาชีพเสริมต่างๆพวกนี้ค่ะ
ก็ต้องสู้ค่ะ สู้แล้วก็ต้องหาลู่ทางที่จะทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้เยอะที่สุด
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ผู้บริโภคต้องการอะไรเราต้องเข้าให้ถึง
อืม
ตอนนี้อาหารอะไรเป็นเทรนด์ ของใช้อะไรที่กำลังอินเทรนด์อยู่
ค่ะ
เราต้องเข้าให้ถึงผู้บริโภคที่สุดค่ะ
อืม ปกติในในเพจหรือว่าใน Facebook ของเราเนี่ยเรามีการ มีการไลฟ์หรือว่ามีการสอนมีการแนะนำอะไรยังไงบ้างไหมคะถ้าเกิดว่าจะเข้าไปดูไปชม
อันนี้เป็นไลฟ์แรกในชีวิตค่ะ
<laughs> ต้องมีไลฟ์ต่อไปใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นวิดีโอ ส่วนมากจะเป็นวิดีโอแนะนำอาหารที่ร้านค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า สมมติว่าอ่ามีเมนูนี้หนึ่งเมนูอยากให้คุณจอยลองแนะนำให้นิดนึงหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากค่ะคุณเกษราพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วมีด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
พูดปุ๊บกลืนน้ำลายแป๊บเสียดายไม่ได้เอาเมนูนี้มาให้เราได้ชิมกันเนาะ
อ๋อ
อ่าเยี่ยมค่ะคุณ นพพรรัตน์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ใครที่อยากจะส่งกำลังใจมาให้คุณจอยหรือว่ามีข้อเสนอแนะมีคำถามนะคะก็เอ่อ เอ่อสามารถถามมาได้นะคะอันนี้คุณเอ๋ค่ะวีรวัฒน์เก่งมากๆครับน้องจอยครัวขี้ร้องครับนี่
ได้ค่ะ ค่ะ
มี เอฟ ซี ด้วยค่ะอ่ะ ลองนำเสนอเมนูนี้สักเมนูหนึ่งอาหารอร่อยมากค่ะคุณแป้ง
อันนี้นะคะเป็นเมนูข้าวผัดนะคะ ข้าวบุกผัดไก่เชียง แล้วก็เป็นไก่ทอดให้หนึ่งชิ้นนะคะ ในนี้นะคะจะมีส่วนประกอบของข้าวบุก ข้าวบุกของจอยนิ่มนะ ไม่แข็งค่ะ ในส่วนของไก่ก็จะเป็นไก่กรอบทอดเหมือน เค เอฟ ซี เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ กุนเชียง กุนเชียงไก่ที่ใช้เป็นกุนเชียงไก่แท้ ไม่มีแป้ง ไม่มีสารกันบูด ไม่มี น้ำตาลนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ คนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ หรือไม่ก็ผู้ที่เป็นเบาหวานเหมาะมากค่ะ
ค่ะ
ลอง
อืม
ลองมาทานอาหารคีโตกันดูนะคะ
ค่ะอ่านี่ก็เป็นการนำเสนอนะคะสำหรับเมนูวันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดนะคะก็ตอนนี้คือที่นั่งนั่งแล้วพูดไปเงียบไปนี่คือกลิ่นมันแบบว่าโชยเตะจมูกมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ ผ่านแมสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยช่วงของโควิดบางทีเราก็ไม่อยากจะเปิดแมสนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังไมค์เราค่อยไว้ชิมกันนะคะเอาเป็นว่าในช่วงนี้ค่ะก็อยากให้คุณจอยได้ฝากในเรื่องของเอ่ออาหารเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านที่ติดตามไลฟ์อยู่ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับอาหารสุขภาพนะคะ ตอนนี้เราต้องหันมาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ สุขภาพจะดีได้เราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะ โดยการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับร่างกายของเรานะคะ ฝากอาหารคีโตของจอยนะคะไว้เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาสุขภาพของทุกคนค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อการสาธิตอาชีพอิสระอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจในช่วงนี้สำหรับใครที่รักสุขภาพหรือว่าอยากจะทานลองทานอาหารคีโตกันบ้างนะคะ ก็เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจก็คือหนึ่งในเรื่องของการปรับตัวในช่วงแรกของการทานคีโตอาจจะมีผลข้างเคียง หรือว่าใครที่ไม่มีผลข้างเคียงก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ
ค่ะ โชคดีค่ะ
แล้วก็ใครที่กำลังมองหาอาหารหรือว่าเมนูสุขภาพแบบนี้ก็เอ่อติดต่อได้ที่คุณจอย Facebook อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Facebook นะคะ เค ซี Martini นะคะหรือในเพจโค้ชที่ร้องสองค่ะ
จ้า หมายเลขโทรศัพท์สามารถบอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปดค่ะ
ค่ะอ่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเอ่อสถานการณ์โควิดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะหรือว่าใครที่สนใจก็
ค่ะ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณจอยด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ในช่วงนี้ขอบคุณคุณจอยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ